ด็อกเตอร์ครับ เราคุยกันตามปกติใช่ไหม คือว่าผมมีเรื่องต้องถามไถ่อีกมากเลยนะครับ ประจักษ์ศิลป์เช็ดน้ำตาด้วยท่อนแขน คนเข้าใจในแต่ผมแล้วใช่ไหมอานนท์ ผมขาดความอบอุ่นครับเนี่ย ผมเข้าใจแล้วครับ แล้วก็อยากทราบว่าสิ่งเหล่านี้เนี่ย มันซ่อนอยู่ภายในจิตใจของคุณตลอดเวลาเลยเหรอครับ ก็ใช่นะสิ คุณต้องสงสารผมให้มากนะอานนท์ คือผมยังปรับความรู้สึกไม่ทันนะครับ ประจักษ์ศิลป์ขยับเข้ามาซบกับอกของอานนท์สองมือกอดเอวไว้แน่น บอกเสียงอู้อี้ คุณไม่ต้องทำอะไรมากหรอก ขอแค่เป็นที่พักพิงทางใจให้ผมเท่านั้นก็พอ คุณจะใจกว้างพอไหมล่ะ กก็ก็ได้ครับ แต่ว่าผมไม่ชอบอะไรที่มันประเจิดประเจ้อนะ และผมก็ขอเพียงเท่านี้ ถ้าเกินเลยไปจากเนี้ยผมรับไม่ได้ ไม่เป็นไรอะ สักวันคุณจะต้องเห็นความดีของผม ผมถามอะไรหน่อยได้ไหมฮะ คุณมีอะไรกราตีหรือยังอะ ด้านไหนเหรอครับ ก็ด้านชู้สาวแล้วสิ อานนท์สั่นหน้าทันที ไม่มีหรอกครับ ไม่มีจริงๆ แต่เรามีความสัมพันธ์ด้านกิจการการเมืองที่แน่นแฟ้น ไม่ใช่ผมคนเดียวนะครับ มียุทธและสถิตเพื่อนผมอีกสองคนด้วย งั้นนางอ่อนมันก็หกตอแหลนะสิ เอ๊ะ อ่อนพูดอะไรกับด็อกเตอร์เหรอครับ อ่าเปล่าเปล่าไม่มีอะไรอะ เออนี่อานนท์ พรุ่งนี้ผมจะไปเปิดบัญชีเงินสดให้คุณสักสิบล้านนะ ฮะ เปิดให้ผมทำไมเหรอครับ ถามออกไปโดยอัตโนมัติ อ้าว ก็ผมให้คุณไปใช้นะสิ คุณเล่นการเมืองน่ะ มันต้องใช้เงินมากนะ เออ เรื่องนี้ผมเห็นจะต้องขอปฏิเสธละครับ แล้วก็ขอบคุณคุณมากด้วยที่กรุณาผม นี่แปลว่าคุณรังเกียจผมใช่ไหมอานนท์ เปล่าหรอกครับ ผมไม่ได้รังเกียจ ผมว่าเงินตั้งสิบล้านนะจะให้กันง่ายๆได้อย่างไร นี่คุณอย่าลืมนะ ว่าคุณพ่อของผมน่ะ ทิ้งมรดกให้ผมตั้งพันล้านนะกิจการทางบ้านอีกบานเบอะ ผมให้คุณด้วยน้ำใจ ที่ทำให้ชีวิตผมมีความหมายขึ้นนะ ยิ่งทำให้ผมมีความอบอุ่น หายว่าเวเงินแค่นี้มันน้อยไปซะด้วยซ้ำอ่ะ อืม ถ้าอย่างนั้นก็ตามใจเถอะครับ ผมคงรับความปรารถนาดีเรื่องนี้ของคุณได้ เอาอย่างนี้ก็แล้วกันนะครับ เพื่อไม่เสียน้ำใจ วันนี้ผมขอปฏิเสธไปก่อน แต่ถ้าลงสมัครเลือกตั้งเมื่อไหร่แล้วก็ ผมอาจจะมารบกวนนะครับ โอเค อย่างนั้นก็ได้ แต่เอาอย่างนี้นะ ผมจะทำบัตรเครดิตให้คุณสักใบหนึ่ง วงเงินสักสองถึงสามแสนอ่ะ เผื่อคุณจะประชุมมุมที่ไหน จะได้รูดได้อย่าง อย่างสะดวกนะอย่าปฏิเสธอีกนะ ขอร้องเถอะอานนท์ ครับ อย่างนั้นก็ได้ครับ เขาปฏิเสธไม่ออก ผมดีใจมากเลยนะที่คุณรับไว้ฮะ อานนท์หนักใจขึ้นมาทันทีเพราะพอจะมองหนทางข้างหน้าออกถึงความยุ่งยากลำบากใจ ด็อกเตอร์ครับ นี่ด็อกเตอร์เมาหรือเปล่าครับ เงยหน้าขึ้นจากอกเขาทันที ผมไม่ได้เมานะนี่อานนท์ ผมขอร้องคุณให้มาพบผมทุกคืนได้ไหมอะ เอ่อมาพบทำไมเหรอครับคือผมเหงาอะ ผมอยากอยู่ในอ้อมอกของคุณนะ คงทำอย่างนั้นไม่ได้หรอกครับ เพราะผมมีภาระหน้าที่ต้องทำแต่เอาเป็นว่า ผมจะมาหาด็อกเตอร์บ่อยๆแล้วกันต้องมาจริงๆนะเธอ ผิดคำพูดแล้วน่าดูเลย อานนท์รู้สึกขนลุก รีบขอตัวออกจากห้องนั้นกว่าจะหลุดออกประตูไม่ได้ และยืนถอนหายใจเฮือกเฮือกที่บันไดขั้นล่างสุด สาธุ ขอให้เรื่องราวในคืนนี้ มันเป็นแค่ความฝันด้วยเถอะ เราก็ขอให้ด็อกเตอร์เนี่ย แค่เมาเบียร์เท่านั้นขออย่าให้เป็นจริงเลย ยุทธกับสถิตในฐานะเจ้าถิ่น ได้พาสุรศักดิ์สสหนุ่มจากกรุงเทพท่องราตรีในเมืองเหนือ โดยรออานนท์อยู่เป็นนานสองนาน ในที่สุดทั้งสามก็ทนไม่ไหวจึงออกไปก่อนโดยบอกผ่านราตรีว่า ให้อานนท์ตามไป เมื่อสามหนุ่มซึ่งเมาได้ที่และออกไปแล้ว เลขาจอมเจ้าชู้แบบเสือซ่อนเล็บก็ออกลายหนักขึ้นอุ๊ยอะไรกันคะท่าน ราตรีหลุดปากตกใจสุดขีดเมื่อพลตรีสนองทิ้งตัวลงนอนหนุนตักหล่อน ราตรี ผมผมมีความสุขที่สุดเลยครับที่ได้นอนหนุนตักคนสวยๆอย่างคุณราตรี ได้โปรดอย่ารังเกียจผมเลยนะ ราตรียังพอมีสติรีบใช้สองมือยกศีรษะเลขาพักขึ้น คงไม่เหมาะหรอกมั้งคะท่าน เดี๋ยวดิฉันจะเอาหมอนมาให้นะคะ ไม่ผมไม่ชอบหนุนหมอน ผมชอบหนุนตักนะ <laughs> เสียงอ้อแอ แต่ก็ต้องหนุนพื้นเพราะราตรีรีบจับศีรษะของเขาและหันไปคว้าหมอนอิงหรือหมอนสามเหลี่ยมซึ่งวางอยู่ข้างๆเนื่องจากหล่อนจัดห้องไว้ให้เป็นบรรยากาศเหมือนเมืองเหนือเมื่อ สามถึงสี่สิบ ปีก่อนโน้น มีขันโตกดินเนอร์ก็ต้องมีหมอนพิง หนุนหมอนดีกว่าค่ะท่านไม่ว่าเปล่าจับศีรษะเลขาพักให้หนุน คุณราตรีนี่คุณสวยมีเสน่ห์ที่สุดเลยนะอ่ะอุ๊ยท่านทำอะไรนะคะอย่าค่ะ หล่อนต้องสะดุ้งอีกครั้ง เมื่อถูกสองมือกอดรัดตะโพกงามไว้แน่น แบบไม่ยอมปล่อยผมรักคุณนะคุณราตรี ปากว่ามือเกาะกระชับ และไม่ยอมปล่อยและไม่ยอมลืมตาซะด้วยปล่อยเถอะนะคะหล่อนพยายามแกะมือเขาออก แต่ก็แกะไม่ออกแข็งกร้าวราวกับคีมเหล็ก จนหล่อนอ่อนอกอ่อนใจหายใจเฮือกเฮือกเลยปล่อยให้กอดอยู่เช่นนั้น ในที่สุด เขาก็ฟิวขาด กลเสียงดังลั่น ขณะนั้นร่างร่างหนึ่งเข้ามาในห้องนั้น อานนท์เห็นทุกอย่างเต็มตาและ กำลังจะหันหลังก้าวเดินต้องชะงักเท้าเดี๋ยวก่อนอานนท์ รีบเอาแขนทั้งสองของพลตรีสนองออกห่างลุกขึ้นก้าวฉับๆไปดักหน้าเขาไว้ นี่คุณจะไปไหนนะ กลับครับยังกลับไม่ได้ ฉันมีเรื่องต้องคุยกับคุณอานนท์จ้องตาทั้งสองข้าง แต่ว่าผมไม่มีเรื่องจะคุยกับคุณอย่าไปกังวลเลยครับเชิญตามสบายเถอะและผมเป็นสุภาพบุรุษมากพอที่จะไม่พูดเรื่องนี้ที่ไม่ใช่เรื่องดีสำหรับคุณนะ นี่คุณกำลังเข้าใจฉันผิดนะ มาทางนี้ก่อนสิหล่อนรีบคว้าข้อมือของเขาลากไปทางห้องนั่งเล่นของเรือนรับรอง ซึ่งอยู่ตรงกันข้ามกับห้องโถงใหญ่นั่นเอง หล่อนนั่งลงทีหลังเขาและไม่ห่างจากเขาเลย ราตรีนี่คุณเมามากเลยนะครับ ไม่เอาอะฉันไม่เมาเลย คนเมากับคนบ้าเหมือนกันแน่เลยเหมือนกันยังไงนะ สามซุ้มเสียงคล้ายเล่นไก่สั้น ก็มีคนบ้าที่ไหนบอกว่าตัวเองบ้าล่ะครับคนเมาก็เหมือนกันก็มักจะบอกว่าตัวเองไม่เมา แล้วนี่คุณหายไปไหนมา ราตรีถามกลับมาเข้าเรื่องอีกครั้ง ผมออกไปห้องน้ำครับพอดีพบดอกเตอร์ประจักษ์ศิลป์ก็เลยคุยกันนานหน่อยนะ แล้วทำไมเขาถึงไม่ยอมมาร่วมกินกับพวกเราล่ะ ทั้งที่ฉันเชิญผ่าน คำแปลงไปแล้วนะ ผมก็ลืมถามนะครับเนี่ย งั้นก็แล้วไปนี่อานนท์ ที่คนเมื่อกี้นะฉันไม่ได้เต็มใจนะ พอดีสนองเขาลวนลามฉันแกะยังไงก็แกะไม่ออกห้ามยังไงก็ห้ามไม่ฟัง เมาไม้พูดจาไม่รู้เรื่องคุณต้องเข้าใจฉันนะ ครับ หมดเรื่องแล้วใช่ไหมครับผมจะได้ไป ยิ่งไปไม่ได้ เขาหันมาจ้องหน้าสวย มีอะไรอีกครับ เอาไว้คุยกันโอกาสหน้านะครับ ไม่อะ โอกาสที่เราจะได้อยู่กันสองต่อสองมันยากนะ อ๋อแล้วยังไงครับ หล่อน ละสายตาจากใบหน้าคมเข้มนั้นเมื่อมองไปที่รูปภาพศิลปะที่ติดผนังห้อง เราเนี่ยเป็นเพื่อนกันมาหลายเดือน คุณเห็นฉันเป็นคนอย่างไร ก็ใจกว้างแล้วก็คบได้ครับแค่นั้นเหรอ ก็แค่นั้นนะครับ อานนท์ ขาดคุณประจวบไปแล้วฉันเหงาแล้วก็ว้าเหวมาก คือก็ได้เพราะคุณนี่แหละ ที่ทำให้ฉันเกิดความอุ่นใจโดยเฉพาะคุณนะ ชายหนุ่มตาสว่างกันอีกครั้งเพราะเพิ่งปลอบคนขี้เหงามาหยกหยก จนคอแห้งคอแหบ กลับมาที่นี่ก็เจอคนขี้เหงาอีกแล้ว คิดในใจว่าทำไม บ้านนี้มีแต่คนขี้เหงากับคนว้าเหว แต่ก็ดีหน่อยที่รายนี้เป็นไฟต่างขั้วไม้ต่างพัน มีอะไรฟ้าจะได้ไม่ผ่า แต่อย่างไรก็ยุ่งไม่ได้เพราะสามีหล่อนเพิ่งตายอีกอย่างโบราณว่าแม่ม่ายสาวสวยเสน่ห์แรง มักจะทำให้ผู้ที่อยู่ด้วยหลงหัวปักหัวปั๊มไว้เป็นดีที่สุด เดี๋ยวผมจะพาออกพื้นที่นะครับรับรองว่าคุณราตรีเนี่ยหายเหงาแน่ได้พบกับคนมากมาย แต่ก็ต้องเหนื่อยหน่อยนะครับ อย่างที่ผมน่ะเคยต่อต้านคุณตอนที่คุณบุกรุกบ้านใหม่ราตรีนั่นแหละครับค่ะ ฉันต้องการสัมผัสบรรยากาศชนบท พรุ่งนี้ส่งท่านเลขาพักเสร็จแล้วเนี่ย เรามีตารางออกพื้นที่กันเลยไม่ใช่เหรอ ครับเราจะเข้าแม่จางอำเภอบ้านคุณทันที ก็ดีค่ะฉันก็อยากกลับไปหาพ่อแม่เหมือนกัน นานแล้วที่ไม่ได้ไปพบท่านน่ะ จะได้เล่าเรื่องราวต่างๆให้ท่านทราบด้วยอ้าวแล้วนี่ สามคนนั้นไปไหนล่ะครับ ก็เห็นบอกว่า จะออกไปต่อกันที่ครับแมนดารินนะคะ แถวโรงเรียนเมืองเหนือพวกเขาสั่งให้คุณตามไปด้วยนะ อืมอานนท์คะ ขยับเข้ามาทางเขานิดนึงเงยหน้าจ้องดวงตาสีเหล็กมีอะไรเหรอครับ ถามเสียงเป็นปกติ อย่าไปเลยนะคะมันดึกแล้ว ช่วยฉัน พาท่านเลขาเข้าไปนอนในห้องทีเถอะค่ะ ลำพังฉันคนเดียว กลัวว่า เขาจะทำแบบเมื่อกี้อีกนะ แล้วถ้าจะปล่อยให้นอนแบบนี้เผื่อท่านตื่นมาก็จะหาว่าเราไม่ดูแลท่านนะ ถ้าอย่างนั้นเราพาท่านเข้าห้องเถอะเถอะ จากนั้นหนุ่มสาวทั้งสองก็มาจัดการการร่างที่หาสติไม่ได้ จนพาเข้าไปนอนบนเตียงในห้องปิดไฟปิดประตูเรียบร้อยจึงออกมาที่ห้องโถงอีกครั้ง อานนท์นี่คุณจะกลับจริงๆเหรอ ครับมีอะไรหรือเปล่าครับเปล่าไม่เป็นอะไร ฉันก็จะขึ้นห้องนอนแล้วก็ราตรีสวัสดิ์นะคะ หล่อน จ้องหน้าเขาเขม็ง จนกระทั่งร่างสูงบึกบึนนั้นเดินลับไปกับมุมตึก เขาวิ่งเหาะๆไปที่รถยนต์จอดอยู่ แล้วก็เสียงเครื่องยนต์ดังกระหึ่มขึ้น และหายเงียบไป ราตรีถอนหายใจสะท้านสะท้อนคิดอะไรอยู่ครู่หนึ่งแล้วจึงขึ้นห้องนอนตัวเองในที่สุด อำเภอแม่จาง ที่บ้านนายเทียระอดีตสจอำเภอนี้ และเวลานี้ กำลังเป็นผู้สมัครสจ เนื่องจากหมดวาระไปแล้ว เขาได้โทรศัพท์นัดเพื่อนผู้สมัครสจในกลุ่มเดียวกันหลายอำเภอ เพื่อปรึกษาหารือกันอีกครั้ง ในนั้นชัดผู้สมัครและอดีตสจเวียงรอง จำรองผู้สมัครและอดีตสจแม่สายจรัญ ผู้สมัครและอดีตสจเทิง และนายทองดีผู้สมัครและอดีตสจแม่สอย มาประชุมกันพร้อมหน้า ส่วนอดีตสจและผู้สมัครคนอื่นๆอีกหกนายไม่มาเนื่องจากใช้ทุนตนเอง เฮ้ยเอาไงดีวะ พวกเรา ลูกคุณประจวบก็พูดจาหมาไม่แดกทำไมเราผิดหวังมากนะ นายธีระเอ่ยเสียงกระหึ่ม ลายนั้นน่ะตัดไปเลยนะพี่ธีระ มันไม่เหมือนพ่อของมันเลย อย่างคุณราตรีเนี่ยก็ยังพูดจารู้เรื่องบ้าง ถึงจะให้เพียงแสนกว่าๆจำลองแห่งแม่สางว่า ทีละเองถอนใจยาวเหยียด เฮ้ยพูดถึงคุณราตรีเนี่ยก็น่าเห็นใจนะ เพราะยังไม่ประสีภาษาทางพรรค ก็ยังไม่ได้รับการรับรองเลยเงินเลยไม่ยอมส่งมา แต่ไงก็ยังใจ support เรื่องพูดจารู้เรื่องมากกว่าไอ้ด็อกเตอร์นั่นอีกนะ ทองดีขยับ ถ้าเราไม่ได้เงินมาสนับสนุนตามเป้าหมายที่วางไว้ พวกเราห้าคนน่ะปิวแน่ๆ คู่ต่อสู้ของเราน่ะมันมีกำลังแค่ไหนก็รู้ๆกันอยู่นะ เฮ้ยก็นั่นนะสิ ไอ้ผมเนี่ยมันไม่ใช่คนมีกระตังเท่าไหร่ เอาของครอบครัวมาลงมันก็ไม่เหมาะนะ ทีละถอนใจอีกครั้ง ผมมีที่ดินอีกที่หนึ่ง กำลังว่าจะขายที่พื้นนั้นนั่นแหละ ผมไม่ยอมแพ้คู่ต่อสู้เด็ดขาด เอ่ยขึ้นด้วยเสียงที่สีหน้าจริงจังแต่ว่าผมเห็นด้วยเลยอะ เราจะมาควักทุนรอนในครอบครัวแบบเนี้ย อืมเอาอย่างงี้ไหม เรากลับไปหาคุณราตรีอีกครั้งไปกันเดี๋ยวนี้เลย เพื่อจะได้อะไรมาบ้าง จากนั้นเราค่อยดิ้นรนของเราเอง นายธีระเสนอ เอ๊ะพี่นั่นเสียงรถใครมานะชัดเฮ้ยธีระ ชงว่าลงไปดูของล่างพอใกล้หน้าต่างต่างหลุดปากออกมาเฮ้ย เหมือนคุณราตรีมาเลย ทั้งหมดไหวตัวเยือก ธีระเจ้าของบ้านรีบออกจากห้องด้วยใจระทึก มาพบคณะของราตรีซึ่งมารถตู้ทั้งหมดห้าคนรวมทั้งคนขับด้วย นายธีระเข้าไปไหว้ราตรีก่อน แล้วรีบเชื้อเชิญเขาที่ประชุม โดยบอกผู้สมัครสจทั้งห้าคน ซึ่งเคยไปพบราตรีที่บ้านให้มาประชุมกันอีกครั้งณห้องนั้น ราตรีและคณะ ต่างได้เข้าไปมีส่วนร่วมในการประชุม สายตาผู้สมัครทั้งห้าคน จับจ้องหนุ่มสาวทั้งสี่ ด้วยสายตาที่มีความแปลกใจและคนสงสัยว่าหนุ่มสาวพวกนี้ จะไม่จริงจังอะไรกับการเมืองที่พวกเขาเล่นอยู่ เพราะยังหนุ่มยังแน่นรวมทั้งราตรีด้วย พวกเรากำลังประชุมกันอยู่เลยพอดีครับจึงขอเชิญคุณราตรีกับคณะเนี่ยมาร่วมปรึกษาหารือกันด้วยเลย ทีละผู้สมัครสจอาวุโสเอ่ยประโยคเดิมอีก ค่ะ ดิฉันมีความยินดีเป็นอย่างยิ่งเลยค่ะ ที่มาทันเวลาก่อนอื่นเนี่ย ขอแนะนำที่ปรึกษาของดิฉันก่อนนะคะนี่อานนท์ยุทธและนั่นสนิท สามคนเนี่ยรวมทั้งดิฉันด้วยได้สมัครเข้าเป็นสมาชิกพรรคเรียบร้อยแล้ว รอการอนุมัติเท่านั้นค่ะ และนั่นเท่ากับว่าเราประกาศตัวลงเล่นการเมือง แน่นอนแล้วเราก็เป็นครอบครัวเดียวกัน พวกเราทั้งสี่จะลงสมัครสสสมัยหน้านี้ด้วยค่ะ ผู้สมัครสจทั้งห้าปรบมือลั่นทันที พวกเราขอต้อนรับคุณราตรีกับพวกครับและขอแสดงความยินดีด้วย ดิฉันจะสานต่อโครงการคุณประจวบค่ะแต่ต้องขอออกตัวนิดหนึ่งนะคะ ว่าดิฉันเนี่ยมันยังใหม่มากต่อกิจการทางการเมือง ขอสายพระคุณทุกท่านช่วยชี้แนะด้วยนะคะ ด้วยความยินดีเป็นอย่างยิ่งครับต่างพูดเป็นเสียงเดียวกัน เมื่อวานพลตรีสนองเดินทางด่วนมาพบดิฉันนะคะ เพราะดิฉันเนี่ยยื่นเอกสารไปยืนยันว่าจะดำเนินการตามนโยบายคุณประจวบ ทางพรรคเนี่ยก็เลยส่งเลขา มาพูดจาถามไถ่ดิฉันทันทีนะคะ แล้วก็จากที่ท่านเลขาพรรคมาเนี่ย ดิฉันก็เลยได้ถือโอกาสยืนยันเจตนารมณ์ของตัวเอง ที่จะสานต่อนโยบายของคุณประจวบอย่างแน่วแน่ แล้วก็จะลงสมัครสสสมัยหน้านี้ด้วย เลขาพรรคเนี่ย ฉันก็อนุมัติเงินตามโครงการคุณประจวบทันทีเลยค่ะอ๋อเยี่ยมไปเลยครับ หลุดตาค้ำมาอีกครั้ง พร้อมกับเสียงปรบมือก้องอย่างดีใจของผู้สมัครทั้งห้าโดยเฉพาะนายธีระถึงกับถอนใจโล่งอกยิ้มออกมาได้ แต่ก็ได้แค่ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของโครงการคุณประจวบเท่านั้นนะคะ เพราะว่าทางพรรคเนี่ยยังไม่เชื่อมือของดิฉัน ผู้สมัครสจทั้งห้าหันมามองหน้ากันทันที เอาไว้ก่อนนะวะ ตั้ง เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะ นอกนั้นพวกเราก็ค่อยตะเกียกตะกายกันเอาอีกทีนึง ก็ยังดีกว่าไม่ได้เลย พวกเราต้องเห็นใจคุณราตรีเพราะว่าเธอยังใหม่ เราเป็นพรรคก็ต้องทำแบบนี้เหมือนกัน ทั้งสี่จึงพยักหน้าเข้าใจ ราตรีเอ่ยขึ้นอีก แต่ว่าทางพรรคก็ไม่ได้ทอดทิ้งสักทีเดียวนะคะ สำหรับ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ที่ขาดไปเนี่ย ท่านเลขาบอกก่อนขึ้นเครื่องว่าจะพยายามส่งให้กรรมการพรรคเนี่ยมาตรวจดูเสียงอีกทีหนึ่งนะคะ ถ้าเสียงยังดีก็จะส่งเงินไม่อีกค่ะอ๋อ แบบนั้นก็ดีสิครับ ใช่ค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยพวกเราต้องหมั่นออกพื้นที่นะคะ ดิฉันจะขอให้คุณอานนท์ที่ปรึกษาของดิฉันเนี่ยมาชี้แจงอะไรบางอย่างต่อพวกท่านเชิญคุณอานนท์ค่ะ ครับผม อานนท์ และทุกคนรวมทั้งคุณราตรีด้วยเนี่ย ต้องขอออกตัวก่อนนะครับ ว่าพวกเราเน่ะยังเด็ก ทั้งวัยวุฒิแล้วก็คุณวุฒิทางการเมือง แต่พวกเราก็มีความตั้งใจจริงครับ พวกเราทั้งสี่คนเนี่ย จะออกพื้นที่ไปทุกอำเภอ ช่วยเหลือพวกท่านอีกแรงหนึ่ง เพราะพวกเราก็เตรียมตัวลงสสสมัยหน้าเหมือนกัน ก็เท่ากับว่าเป็นทางเดียวกับพวกท่าน ที่เดินกันอยู่จะได้ไปด้วยกันนะครับ ส่วนเรื่องเงินเนี่ยไม่ใช่ปัญหาใหญ่แต่ผมก็ยอมรับว่าเงินคือปัจจัยหลักในการหาเสียงต่อไปเนี่ย คนราตรีจะดำเนินการทุกอย่างแทนคุณประจวบเพราะฉะนั้นเนี่ย นโยบายบางอย่างอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงเพราะว่าต่างคนต่างใจครับ คนเราเป็นผัวเมียกันก็จริงแต่ความคิดความอ่านจะไม่เหมือนกันไปหมด นโยบายหลักของเราคือว่าเราจะใช้เงินให้น้อย เราจะหาเสียงแบบเคาะประตูบ้าน เราจะเข้าทางประชาชนครับ แล้วเราก็จะรับฟังปัญหา สุดท้ายก็ช่วยเหลือเขา ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ย นโยบายของเราไม่ได้ทำปุ๊บปั๊บ เราจะค่อยๆเป็นค่อยๆไป ขอให้ท่านเตรียมตัวเตรียมพร้อมด้วยนะครับ ส่วนเรื่องเงิน เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ย เลขาพรรครับปากว่าจะโอนมาภายในสามวันนี้ แต่เรื่องส่งกรรมการพรรคหรือเจ้าหน้าที่พรรคเนี่ยมาช่วยเราเนี่ย ยังไม่มีใครกล้าส่งใครมา เพราะว่าต่างก็เข็ดขยาดเรื่องระเบิด เราก็เลยต้องจัดสรรกันเอง ต้องรับผิดชอบกันเองไปก่อน แต่ว่าพรรคเขาจะจับตาดูพวกเราอย่างใกล้ชิด ถ้าสอบได้เป็นเปอร์เซ็นต์เท่าที่คุณประจวบทำไว้ก็คือ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย พวกเราก็รอดตัวไปครับ เราก็ถือว่าประสบความสำเร็จเนื่องจากใช้เงินเพียง เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น ถ้าได้ต่ำกว่านี้เราก็ต้องคิดหนักครับ โอเคครับพวกเราจะพยายามเข้าใจที่คุณราตรีพูดมาทั้งหมดครับ ที่ระรับปาก ยุทธเอ่ยถามขึ้นมา เราเรื่องที่มาประชุมกันเนี่ยประชุมเรื่องอะไรกันหรือครับ พอจะเปิดเผยพวกผมทราบได้ไหมอ๋อได้ครับคืองี้นะครับคุณยุทธพวกเราเนี่ยไปพบด็อกเตอร์ประจักษ์ศิลป์มา คิดว่าจะสืบทอดเจตนาของคุณประจวบแต่ที่ไหนได้พูดไม่รู้เรื่อง ก็เลยมาปรึกษาหารือว่าจะเอายังไงในเมื่อเหตุการณ์มันเป็นแบบนี้ก็พอดีพวกคุณมาเนี่ยแหละครับ ถ้าอย่างนั้นผมบอกได้เลย คุณธีระเขตแม่จางกับคุณชัดเขตเวียงรอง ฐานคะแนนของผมเนี่ยมีอื้อเลยนะครับ จะเทให้หมด นอกนั้นเนี่ยผมทั้งสี่คนจะลงพื้นที่ไม่ต้องกังวลนะครับช่วยกันเต็มที่เลยอานนท์สรุปในที่สุด การลงพื้นที่หาเสียงเริ่มกันตั้งแต่วินาทีนั้นหลังจากที่ประชุมเสร็จแล้วก็แยกย้ายกันไป ราตรีกับคณะเลือกพื้นที่อำเภอแม่จาง อันเป็นอำเภอบ้านเกิดเป็นที่หาเสียงประเดิมโดยหิ้วนายธีระไปกับรถตู้ด้วยมุ่งหน้าสู่หมู่บ้านศรีจันทร์อันเป็นบ้านเกิดของหล่อนนั่นเอง มันช่างประจวบเหมาะที่สุดที่บ้านศรีจันทร์กำลังมีงานปล่อยหลวงพอดิบพอดี งานปล่อยหลวง คืองานฉลองอาคารในวัดอย่างใดอย่างหนึ่ง ซึ่งวัดศรีจันทร์ฉลองอุโบสถ จึงเกิดปล่อยหลวงขึ้น บรรดาวัดและบ้านต่างๆจึงมาร่วมฉลองกันคราคร่ำเสียงกองสะบัดชัยดังกระหึ่มผสานกับเสียงกองตึงน้องซึ่งเป็นกองให้จังหวะและจังหวะฟ้อนเล็บที่บ้านของราตรีที่กำลังแต่งดาครัวทาน นำถวายวัดอยู่พอดี นายจันกับนางโอไรดีใจจนน้ำตาไหล ที่ราตรีกับคณะมาร่วมทำบุญโดยไม่ได้นัดหมาย คุณธีระคะนี่พ่อจันแม่โอไร พ่อแม่ของฉันค่ะ พ่อแม่คะนี่คุณธีระนะสจอำเภอเราค่ะ อ๋อเหรอ เคยเห็นหน้าบ่อยๆ จันว่าพร้อมทั้งยกมือไหว้เพราะธีระไหว้ก่อนเช่นเดียวกับอุไร วันนี้ผมสมัครอีกครับหวังว่าพี่น้องบ้านศรีจันทร์ของเราคงให้ความกรุณาไว้วางใจผมอีกสักสมัยนะครับ เอาว่าไงราตรี ผู้เป็นพ่อโยนของให้ลูกสาว พ่อตำบลบ้านเราเนี่ย ต้องลงคะแนนให้คุณธีระนะคะ ตอนนี้ฉันลงไม้ลงมือแทนคุณประจวบแล้วนะจ๊ะ จัน ยื่นหน้าเข้ามาทันที นี่เองจะลงเล่นการเมืองจริงๆเหรอ ใช่จ้ะพ่อฉันสมัครไปแล้วพร้อมกับอานนท์ยุทธแล้วก็สถิต รวมทั้งสื่อสารงานของคุณประจวบด้วย แต่เองเคยบอกพ่อว่าคุณประจวบเป็นเจ้าพ่อนักการเมือง ส่งสจลงสมัครมามากมาย แล้วเป็นงานซื้อเสียงไม่ใช่เหรอ ก็ใช่จ้ะ แต่พ่อพ่อกับแม่ไม่ต้องห่วงฉันนะ ฉันจะไม่สร้างศัตรูหรอกจ้ะเพราะว่าเรายึดหลักการที่ถูกต้อง อานนท์ยุทธและสถิตเนี่ยก็เป็นที่ปรึกษาพวกเราไปไหนไปด้วยกัน สมัครสสงวดหน้าก็ลงด้วยกันนะจ๊ะ เฮ้ย พ่อกับแม่ก็เป็นห่วงท่านนั่นแหละ คงช่วยอะไรไม่ได้หรอกนะราตรี ช่วยเป็นกำลังใจให้ไงล่ะจ๊ะพ่อจ๊ะ อืมเรื่องนั้นอ่ะมันแน่อยู่แล้ว อ้าวแล้วคุณธีระล่ะเบอร์อะไร จันหันไปถามเบอร์หนึ่งครับอ้าว ตกลงแล้วบอกคนบ้านนี้ให้ลงเบอร์หนึ่ง ผมต้องขอบคุณพี่มากเลยนะครับ ธีระ ยกมือไหว้จันในทันที ไม่เป็นไรราตรีเดี๋ยวลูกพาคุณธีระไปหาเสียงในวัดสี่คนมากมายจะได้ผลน่ะ จะพ่อ พ่อกับแม่ช่วยจัดครัวทานใหม่แล้วก็เอาเงินเนี่ยใส่ยอดทั้งหมดเลยนะจ๊ะ ยุทธคุณเขียนซิว่า นายธีระเบอร์หนึ่งร่วมทำบุญนะราตรีควักแบงค์ร้อยออกมายื่นส่งให้นายจันสามปึกเป็นแบงค์ใหม่ทั้งหมดกลิ่นหอมอบอวล ยอดเงินเป็นแบงค์สิบแบงค์ยี่สิบที่มีอยู่เดิมได้ถูกนายจันและนางอุไรรวมทั้งญาติทอดออกหมดและเปลี่ยนเป็นแบงค์ร้อยจนแดงพราว เต็มยอดครัวทาน นายจันและนางอุไรปลื้มสุดขีดที่ตนได้มีโอกาสนำยอดครัวทานด้วยแบงค์ร้อยล้วนๆ แม้ป้ายชื่อจะบอกชัดเจนว่านายธีระเบอร์หนึ่ง เป็นศรัทธาถวายก็ตามที จากนั้นขบวนแห่เครื่องทายทานหรือครัวทานของคณะผู้สมัครสจ ก็ได้เดินเข้าสู่วัด ญาติพี่น้องของราตรีร่วมขบวนมากมาย เอ้าราตรีนั่นเองสมัครเบอร์อะไรอ่ะ ชาวบ้านตะโกนถามตั้งแต่เริ่มเดินตั้งแต่เริ่มเข้าประตูวัด เบอร์หนึ่งจ้ะพี่แต่ว่าฉันไม่ได้สมัครเองหรอกนะ พวกเดียวกันจ้ะนี่ไงคนนี้ไงคะ ผมเองได้ไงราตรีอีกคนหนึ่งถามมาราตรีสะดุ้งเฮือกเช่นเดียวกับนายเทียวระ เพราะชาวบ้านรู้ว่าราตรีไปอยู่ในเมืองได้ผัวเป็นมหาเศรษฐีแต่ไม่รู้ว่าเป็นใครและไม่รู้ว่านายประจวบนั้นเสียชีวิตไปแล้ว นายจันหันไปทางนั้นตะโกนตอบทันที โอ้ยผัวราตรีที่ไหนกัน คนของราตรีนะมันส่งเข้าสมัครเป็นสจเบอร์หนึ่งนะเว้ย ทีละยิ้มออกมาได้ไหว้กราดแบบนักมวยท่ามกลางผู้คนหนาแน่นต่างก็ปรบมือเสียงดังสนั่น ซึ่งนายอานนท์ปรบมือนำก่อนนั่นเอง พี่น้องบ้านเราจ๊ะสจงวดนี้เบอร์หนึ่งนะจ๊ะ ราตรีตะโกนไปรอบๆซึ่งส่วนใหญ่ก็เป็นคนบ้านศรีจันทร์เมื่อแงนดูยอดเงินแดงเถือกต่างก็ปรบมือให้โดยอัตโนมัติ ส่วนนายจันนั้นตะโกนก้องช่วยอีกแรงหนึ่ง ชาวบ้านจึงหันมามองดูกันหมด นายธีระจึงโกยคะแนนอื้อไม่เพียงแต่บ้านศรีจันทร์เท่านั้นบ้านใกล้เรือนเคียงอีกหลายหมู่บ้านด้วยกัน